เจ้าเจ้าจะอี้อากาศกำลังดี มีหมอกมีเหมยมีน้ำค้าง เหมือนในฝันเลยเนาะเจ้เนาะ
ใจละยิ่งตอนแลงซ้ำหายนะ ช่วงตะวันจะตกดินน่ะ ฟ้าเป็นสีทองงามแต่แต่อากาศแบบอีนี้นักท่องเที่ยวชอบเน้อ
ว่าได้สาวๆ มายืนตากน้ำค้างหยังกันอยู่นี่นี่บ่หนาวกันกะนี่
เอ้ยเปิ้นกำลังชมความงามธรรมชาติอยู่ มาอู้ให้เสียบรรยากาศหมดไอ้แก้ว ว่าแต่ว่านี่จะไปไหนนี่วันนี้นี่
ปูนนั่นกันนะจะไปเฝ้าเฟืองให้กำที่กลางตรงปุ่นนะอีป้อบอกว่าจะปลูกหอมแล้วนี่
ไอ้แก้ว เปิ้นกำลังชื่นชมว่าอากาศดีๆ นี่จะมาย่างให้อากาศเสียเหียแล้วนี่
เอาเห็นหมอแก้ว เจ้เคยบอกแล้วโลว่าการเผาอะทำให้เกิดมลพิษฝุ่น PM สองจุดห้า มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพต่อสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว ตอนนี้อากาศบ้านเฮากำลังดีๆอยู่ ถ้ามีการเผาเศษวัสดุต่างๆ อากาศก็อย่าแย่ นักท่องเที่ยวก็บ่อยากมาน่ะกะ
ใจละเจ้อากาศกำลังดีๆอยู่ จะมาเผาอะไรเปิ้นเหีย ไปเลยนะไอ้แก้วฮือไอ้คำมันมาไถฮือ มันตึงแต่ไหนไอ้แก้วนี่นะ
โอ้ขอโทษครับน้องพลาคิดว่าเผามันง่ายดีแน่
ร่วมสร้างอากาศที่สดใส ไม่สร้างมลพิษให้สิ่งแวดล้อม ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต สาม กรมประชาสัมพันธ์